ป้าพี่น้องเอ้ย เปิดภาพออกมาพ่อสาวตาดำป้อนจิน้องอยู่นี่ได้น้องเหิงปะได้อันนี้บ่ เฮ้อ ได้น้องเหิงปะได้ดีอ้าถ้าเอาน้องก็สิรับแล้วบาดนี้ป้าลุงคนคนเอาน้องก็ท้องโชดอดโหดอยู่โอ้ยเนาะ บ่ได้น้องเหิงปะได้นี่ป้ามา บ่เห็นเมื่อบ้านนี่เดดได้น้องน้องแจ็ค น้องแจ็ควะนี่อ๋อสบายดีป้าลุงนะป้าแจ็คจ้ะ
สวัสดี
โดยเอาน้องบ่ลูก โอ้ยสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องสบายดีป้าลุง สบายดีน้องวินเนอร์ บ่ลูก
สวัสดี
สบายดีทุจ้าบอกน้องทุจ้าลูกอะทุจ้าเด้อป้าลุงเอาสิไปใช่น่ะยิ้มเลยหากระตื่นนอนพี่น้องเอ้ยน้องวินตื่นนอนแล้วเนาะ
เนาะ
น้องเชอเอานมให้กิน
จะเกนน้ำตัว
เอาใช่ลูก
จะเกนน้ำ
อะไรใช่ลูกเอา
กี่ตัว
จมน้องลูกเลย
เอากี่ตัว
ฮึบฮึบ จึ๊บเออให้น้องนั่งเอาข้าวมาให้น้องกินน้ำไหมตา บงลงลูก เอ๋
เอาแต่มามา
เอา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 มือฮือมานอนก่อนลูกฮือมานอนก่อน จึ๊บ โดยพี่น้องเอ้ย ทางแม่เพิ่นกับ แม่น้องเชอเพิ่นไปเฮ็ดได้ภาพน้องฮ้อนนะ ดืนเพิ่นออกไปตลาดแรกพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่
น้องวินนอนหากระตื่นกันเลยให้
แม่ที่ได้กิน
สบายดีป้าดินป้าลุงกันลูก
นี้มื้อนี้พ่อ
อย่าพักอย่าพัก
ตาจำน้องตูดินดีแด้
โดย ก็เลยเอาน้อง วินกับ น้องเชอกับลูกหลานนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่เพื่อนแม่น้องเชออยู่ห้านแม่น้องเชอคือเก่ามาเอาลูกเอาหลานถ่าเพิ่น
ได้กิน
เพิ่นออกไปตลาดแรง
น้องแจ๊
ใช่ลูก น้องวินก็เลยตื่นพอดีเด้อก็เลยป้าก็จ้ามาถ่ายคลิปเลยแจ๊กแจ๊ก น้องฮอดได้ลูกมาป้าป้อนมา
เป็นสบอย
แจ็คไปขับบอยมาป้าป้อนนะกินข้าวกับน้ำช็อตพี่น้องเอ้ยตื่นนะน้องน้องเชอให้กินนม
แจ๊เป็น
น้องเชอให้กินนมแล้วก็ กินข้าวบัดนี้บ่ลูก
มันน่าดูนะไม่เจ้า
อ่ะอ่ะ สิแพ้ไงตาบ่น่ะ
ไม่เจ้าเลย
เช้าฮ้อนได้ มาแม่ป้อนป้าป้อนมาใช่ไหม
เจ้าเลย
ใช่ใจจ้าเอป้าลุงอย่ามาแม่ป้อนมาลูกมา มานั่งลงวินน้อยมานั่งลงป้าสิป้อนนี่เด้อ เบิ่ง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 สิป้อนลูกป้อนหลานก่อนสบายดีเด้อพี่น้องเลยเนาะ
ใจเป็นไปเลย
ทับใจ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ใจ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 
เห็นน้องเห็นน้องตื่นนอนอยู่กินข้าวเด้อบ่นี่คอยวินนี่ เออข้าวกับน้ำช็อตพี่น้องเลย
หมุน
อ่ะ
ไม่ต้องหมุนไม่ต้องหมุน
ต้องยืน
ยิ้มยิ้มแน่มุง
กินน้ำเด้อยากกินน้ำหลานเด้ เอาเอ้ยเชื่อก่อน
ไปยี่ตาเดียว
ไอ้ต้าบัด
ยังไม่ง่าย
น้องวินน้อย
ยังไม่ง่ายเหรอตายังยังอ่ะ
อ่ะน้องวินบัดนี้ น้องวินบัดนี้ อ่ะแม่มด้วย เอา ไอ้หากระตื้นยังมาอยากบ่เออ
แม่แม่น้องหนูตามนายนาย
อ่ะดูอ่ะ เอา เอางงบัดนี้เอาเอาตื่นนอนงงป้าดูเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอันน้องวินเดี๋ยวบังกล้องวะจะเดี๋ยวบังกล้องวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้อง มาใช่ไหมให้ให้ไอ้ต้านั่งพูดให้น้องวินยับมาผิดมาแม่ป้อนน้องมาลงมาไอ้ต้ายับไปนั่งฮะมาวินมามาน้ำป้ามาลงมาอึ๊บ จับเต้
ไปกินกิน
ป้าลุงจ้ะ
แม่น้องหนูตาม
เป็นป้าเอาลานมือหนึ่งเด้อเผาห้านน้ำเอาลานน้ำ
นายนายโย
ทำยังไง อุ้ยอ่ะ อ้ายมีน้ำแกงไม้หวดเด้เนาะ อ่ะ อืมน้องวินอยากกินน้ำบ่นี่ เบิ่งป้าใส่ปากเบิ่ง มากินน้ำเด้อน้องหากระตื่นนอนว่ายังงงอยู่อ่ะลูกอ่ะกินข้าวหรือไม่อ่ะกินข้าวด้วยอ่ะ บอกกิน หาเดียวบัดนี้
แม่แม่
ให้แม่
กินเด่น
กินเองเอออาสาน้องวินบอกกิน ว่ะน้องวิน หืมแม่ไปใช้ลูก โอ้ยไอ้ต้าต้าต้าให้น้องกินน้ำเลยมึงป้าป้อนมึงป้าใช่ปะ เออ อ้าม กินป่ะเออเออ
แม่แม่ผู้ยิ่งบุญเด่นนี่น่ะ
เออน้องวินลืมนี่ ใช้ลูกใช้ตุ้นเอาตุ้นมาให้น้องกินนะอย่าให้เด้อลูกเด้ออยู่ลำปาเตอร์อย่าให้เด้อลูกเด้อ เอาน้องเชิญเนาะนางน้องน้อง
ไม่ไม่ตาหนักหนักไง
มาถือถือกล้องนะลูกถือกล้องนะมาพี่
แม่แม่
อย่าให้นะแม่
ตู้ไต่ไร
แม่ไปจื้อใจ แม่ไปลาดค่ะแม่ไปชื่อนมให้น้องวินจะบอกเลยลูก
ตู้ไหนยมดิ้น
เออค่อยกินค่อยกินเฮียเฮีย ไปชื่อนมให้น้องวินค่ะ
ป้าไปไหน
น้องวินนอนก็เลยไปชื่อนมให้น้องวินพี่น้องเลย
แป้มป่าแป้ม
ก็เลยฝากป้าไว้นี่เดี๋ยวอ่ะ เอายังงงอยู่มาบอกกินบอกกินเออน้องวินบอกกิน ให้น้องเชิญกินค่ะ เออบ่ป้อนลูกบ่ป้อน มาเอากินนมบ่อยากบ่กินนมนะ ป้าให้นมเลยใส่เด้อ
แม่นะป้อน
อ่ะกินนมมา อ่ะงงให้ยังงงอยู่ยังงงอยู่ตื่นมาบ่เห็นแม่แล้วงงวันนี้เอ้า ตื่นมาเห็นแต่ป้ากับเอื้อยบัดนี้กับไอ้เต้อไอ้ต้า
ไอ้โจ้จะเต้นิ้ว
เอ้ยนิ้วเฮ้ยจะตึงตึง
ตามน้องเคยยิน
อยู่ลำป้าบ่รู้บ่ ลำปาเตอร์บ่ ลมลมไหมลูก
แม่แม่ป้อนดังให้
เออมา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 โอ้ไปให้ให้ให้ไอ้วินบ่นี่บ่บ่รู้บ่
นั่นแล้วบ่เดี๋ยวแม่
บ่เห็นแม่บ่รู้บ่เจ้าบ่เห็นแม่บ่เด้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 ใช้เต้านมเด้
นี่นี่มาแยะ
ไอ้วินคนเด้อเอ้ยป้าลุงเอ้ยไอ้วินคนรอมามาป้าอุ้มมาใช้พระใช้แพรเด้มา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 โอ้ยให้แล้ววันนี้ให้แล้วพี่น้องเอ้ย ป้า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 ไอ้ตาตากินข้าวเด้อลูกเด้อ โอ้ยคนไห้แล้วชื่อฮะ เด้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 แม่ตากินข้าวได้ตากินข้าวได้น้องเชอเห็นยังลูกนะ
เอ๊ะดูไหนเนาะ
เอานมให้น้องน้องบ่กินลูก
บ่
น้องบ่กินดอก น้องบ่อยากเนาะลูกเนาะไป้าป้าป้า
น้องอยากนะ
กินช้าข้าวนะลูกเออแม่เอาน้องกันเด้อน้องเชอไปใช้ก็มื้อวานนี่บ่น้องเชอบ่ เฮ้ เจ้าไปใช้มื้อวานนี่ลูก บ่วิ เด้น้องวินน้องวิน ไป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 ใช้ใช้แพรได้ใช้แพรได้เอาแพรมาเจ็บไป ต้องใช้ตัวช่วยพี่น้องเอ้ยจ้าเอ๋ <laughs> สบายดีไอ้นิวโดยเมื่อกี้นี้ก็ไอ้พนินอยู่หลังบ้านพวกพี่น้องเอ้ย ก็เลยให้มาเอาน้อง ยังดึงชมงง่อยอยู่เท่านั้นกะมาไว้เถอะ น้องตื่นแน่บ่ตื่นแน่บ่เห็นไผก็ให้บ่ดูบ่ น้องวินเนอร์บ่เห็นไผก็ให้บ่เห็นไอ้นิวก็เช้าบ่นั่งน้องดูอ่ะนั่งน้องป้อนข้าวน้องดูหาน้ำไม้ตาน่ะน้องกินบ่
น้องบ่กิน
น้องบ่กินบ่ให้ไอ้นิวนะป้อนนะ บ่เจ้าบ่เห็นเอื้อยนิวนะเจ้าให้เจ้าบ่เห็นแม่ว่าลูกงงตี้ตื่นมาเห็นแต่บัตเตอร์เพิ่นงงตี้ นางเก็บเจ้าไอ้ตะส่งขาดได้ฮะ เพิ่นให้ตี้เจ้าบ่ดูบ่ บ่ชื่นเลยหน้าบ่ชื่นเลย บ่ นางเก็บเจือในตะ นางเก็บเจือแซ่บบ่เพิ่นน่ะ แซ่บหันหามาหาป้าลุงแน่ลูก น้องเชอ หันหาหาป้าลุงแน่
สบายดี
อ้าวสบายดีลูกอ่านางลงเก็บเจือ นางลงเก็บเจือเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดถึกป้าลุงน่ะ อืมมันเด็กน้องเวียนเหีย
ที่นี่
กินเย็บเจือ น้องกินบ่ข้าวนางลงนางลงโอ้ย ออกให้ให้ได้กินนมมาลูกบ่ กินนมมา
ทำได้ดู
ป้อนเขาได้ปะ
บ่ป้อนข้าวป้าป้อนกินบ่กินได้น้องเชื่อเอานมให้กินแล้ว
น้องเด็กน้องก็ยิงกับแม่น้องกับน้องแจ๊ก
ให้น้องแจ๊ก เฮ็ดเอาล่ะมาพี่
สบายดี สบายดีดีแม่
สบายดีเด้อไม่เฮ็ดเฮ็ดลูกเฮ็ดกอกแม่เด้อ
อืม
ใช่อะกินนมบ่ลูก นอนบ่นอนนะนอนมัมบ่ อ่ะนอนมัมให้น้องอ่ะให้ไป อืม
ไป
ไปหน่อยแม่มาแม่ไปกะเฮิงเกือบแล้วพี่น้องเลย
ตลาดแดง
ไปตลาดแดง นะ จ๊ะเอ๊ะ อยากนอนอีกจ้ะบ่ อ่านอนบ่เต็มตานะแต่เบิ่งนี่ได้ยินเสียงเอื้อยแล้วตื่น
แม่อยากนี่น้องไงบ่
เออแล้วจะเอาลูก น้องไห้แล้วน้องบ่อยู่เลย เอาแพไปป้าเจไปใส่ไป ป้าเจไปหาแพก่อน
เอาไปไปไปขี่รถไปค่ะปะ
ขี่รถปะไปขี่รถปะ เอาไว้ไม่ลูกจานนะเอารถเอารถขี่รถ ใช่ใช่เอ้ยมาขี่รถค่ะ รถรถรถ อืนใช่กิ๊กกิ๊กกิ๊กให้น้องเบิ่งแน่
ตึ๊บอ่ะโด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 
เด้ขี่รถลูกขี่รถขี่รถ ขี่รถขี่รถ ฮั่น อ๋อ ลมเย็นจะช่วยวันนี้เนาะอากาศดีพี่น้องเอ้ยลมห่วยห่วยอยู่เนาะ อ่าหมักแตงก็ขายใกล้สิเบิดแล้ววันนี้บ่เจอ
บ่แม่นบ่แม่นเอาให้แจกให้คนบ่จักอันนี้
เฮ้อ
คนกลายไปนำทางก็อ้าวอ้าวอ้าวมักแตงฟรีดิ
<laughs> บ่แม่นแจกให้คนรู้จักอันนี้ว่ะ แจกคนเบิดจักดิ ว่าแต่เราขายดีดิ กิ๊กกิ๊ก
อ่ะปิ๊กปิ๊กเดี๋ยวปัดจะอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยชวนป้าแล้วชวนป้าแล้ว น้องเชื่อพังในป้าถามนะลูกหมูเชื่อน้องเชื่อไปใช้หมู่บ้านนี่ลูก
ไปน้ำสอง
ไปน้ำคลองไปยังลูก ให้เจ็บเจือให้เจ็บเจือไปใช้ลูกไปยังไปยังไปน้ำคลองนะ
ไปแล้ว ไป
เฮ้อ
ไปน้ำคอ
น้ำสอง
ไปเฮ็ดยังลูก
อยากไปเที่ยว
ไปเที่ยว
คือบ่ชวนด้วยแน่
เจ้า เจ้าไปเยี่ยมเมืองแม่เนี่ยแม่น้องเอ้ยบิวบ่ลูกบ่เห็นว่าแม่เอ้ยบิวเห็นว่าน้องน้อยนะลูก
กันสินุ
เห็นว่าน้องน้อย
บ่บ่อยู่กับยาเบิ่งฉันกินน้ำกัน
ป้า
น้องดาวไหน
น้องอย่าให้เด้อย่าให้เด้น้องได้ขี่รถเด้
น้องป่า น้องป่า
ฮะ ดินแน่วันนี้ป้าลุง ป้าป้า
ป้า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 
เอาเอาแชทเพลงนี่บอกแม่เอาน้องเด้อตาอย่าเฮ็ดลูกมันสิหักลูกใช่อะป้าป้า บ่
ปะปะปะตาเอาบ่นะ
บ่ว่าอยู่น้ำป้ามันให้บ่
เอาบ่
ป้าป้า ชวนไปใช้นี่
ตาอย่าไป
ป้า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 
ให้ตาลงลูกใช้ ป้าป้า ชวนไปใช้ ป้าลุงเอ้ยไอ้วินตื่นนอนมากะหน้าบูดเท่เด้ ห่าน ห่านเว้าอย่างเด้นี่ มึงแน่เบิ่งน้องวินกับอันน้องต้านะ เนาะไอ้ต้า มึงแน่น้องวินนะ ขาวชับ มันเจ้าเราดำชับหุ่นน้องเชื่อกระดำ นายวินขาวชับ
นิ้ว
บ่
อ้าหอมไม่ตาอีก
ใครหอมนะ
สิได้สินี่น่ะ
แพงกันบ่
สิได้
เอ้ยแพงไอ้ต้าบ่ดุนะ มึงแน่น้องวินนะขาวชับโอ้โอ้มาแพงป้าอีกนี่ เอ้ยแพงน้องเอาเอาเอาแพงกันป้าลุง แพงหมดป่ะดิเอาเอา อือให้ดู เอาเอาแพงเอ้ยนิ้วบ่เดี๋ยว
อืม
อย่าหยอกกันเถอะ อ้าถ้าแพงน้องวะ
น้องสาว
น้องขาววะนี่ เอาบ่น้องนะบอกไม่รัดเด้อ
ชวนปลาลุงได้ปะนี่
โอ้ชวนป้าลุงเด้อ ชวนป้าลุงแล้วป้าลุงเอ้ย
น้องที่หนักตุน
บ่ขึ้นยาดูให้น้องขี้แน่ดูเอ้ยฉันหน่อยแม่น้องมาหานหานน้องยังนอนบ่เต็มตาได้นี่หานอนนี่เด้
แม่
อย่าขี้ลูกอย่าขี้มันสิหัก
เบิดเลยบัดนี้
น้องเชื่อ ใช่ ไปนอนว่าจ้ะไปนอนอีกวะ ใช้แพรป้าได้จ้ะแพรป้าลัดเอาไว้ใช้ แพรละเจแต่เก้านะ
ได้ยังไง
แม่ตัวประดาแพรมาบ่
ไปเบิ่งปะ
ไปเอาคาดแอวมาไปจ้ะไปป้าสิอุ้มไป ใช้คาดแอวเด้ เอาคาดแอวมาเด้อมาคาดให้ป้ามา มามาใส่ให้ป้า ใส่เป็นบ่ เชียกปากลางที่แซวอยู่ว่าน้องก็เลยตื่นเมื่อกี้นี่ นอนน้องวินเนาะจะนอนยังบ่เต็มตาเนาะลูกเนาะ เนาะให้ป้ากอบนอนเด้อมาใช่ป้าไปนิ้ว ใช่แอวให้ป้าดูคัดบุญดูคัดเป็นบ่
ดู
มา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 ป้าใส่นี่ก่อน อย่าเฮ็ดน้องลูกให้เอ้ยนิ้วคัดนี่ให้ป้าก่อน ใส่แน่นเด้อดูดได้ ใส่เป็นบ่ เฮ้ยน้องแหงญาติมึงแน่ ได้เด้อบ่ เดี๋ยวมามานี่มามาป้าอุ้มมา มามาให้อุ้มมา
นั่งอยู่ดู
นี่อุ้มเด้อป้าดุงเอ้ยด่านกระเบะอยู่นะเบิ่งเบิ่งแม่ป้าสิเอิ้นเด้อเบิ่งคอยทางเด้อคอยทางเด้อผู้เด้อผู้เด้อคอยทางเด้อ แม่อีนเอ้ยมาเด้อ น้องวินให้เด้อเด้อแม่เด้อ นี่มาดูคอยทางกับเอ้ยเชอพุ่นน่ะคอยทางเนาะถ้าทางแม่อินเนาะลูกเนาะ มาเด้อมาเด้อน้องแจ็คให้แล้ว มาเด้อจ้ะ บอกแม่อินมาได้ลูก มาเด้อมาเด้อน้องวินให้เด้อเด้อจ้ะ น้องวินให้แล้วจ้ะ ไหน ไหนลมเย็นช่วยๆรับลมก่อน รับลมก่อนป้าลุงเอ้ยจ้ะ ป้าลุง น้องวินให้กินฮอดแม่เด้อเด้อจ้ะโทรมาแล้วเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยรับโทรศัพท์เพิ่นเมื่อกี้นี่เนาะ ใกล้สิมาแล้วเพิ่นว่าน้องวินให้บ่เพิ่นว่า บ่ลูกเจ้าให้บ่ให้ตื่นนอนนี่แหละนอนบ่เต็มตาเนาะนอนบ่เต็มอิ่ม เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย อุ้ย อุ้ย เฮ้ย
เออเด็ก
เฮ็ดหยังลูกนะมาดิหยังนะ มึง เฮ้ยปิดแน่พัดลมไว้ลูก ปิดพัดลมไว้แน่
ตาเอา
เฮ้ย เฮ้ย รถไปเด้รถแม่อินบ่มาน่ะบ่ รถแม่อินมาบ่ ใช่ ใช่ เอิ้นแม่อินเนาะ แม่อินเอ้ยจ้ะ น้องวินอยากกินนมเด้อเด้อจ้ะบ่ลูก อยากกินนมเด้อเด้อใช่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 อืม อ่ะ น้องแน่น้องเอ้ยเชื่อกะ เอ้ยเชื่อกะกินนมเจ้ยอยู่ บ่ น้องอยากกินนมน้ำไม่จักอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันสิดีตาน้องลูก บ่เห็นบ่ บ่ เมื่อวานนี้ได้เห็นบ่น้องน้อยเอ้ยบิวลูก เห็นบ่
เย็น
เห็น ไปปิดพัดลมเลยนะ
เมียวมาพี่
ลูกหลานที่แซ่อยู่พี่น้องไอ้คนน่ะ ดึงดึงดึง อะดึงดึงดึงอยากนอนอีกได้นี่ไปไปไปดินไปพาพากันไปดินไปสไปเดี๋ยวป้าสินอนไปให้น้องนอนอีกไป ให้นอนยังมาเต็มตาพี่น้องเลยได้ยินเสียงเอื้อยอ้ายโยกกันดีแซวอยู่ก็ได้ตื่น
นิ้ว
นอนบ่ลูกบ่ บ่ น้องวินอยากนอนบ่เดี๋ยวป้าให้นอนอีกเด้อ เป็นเตอร์สบายดีป้าลุงแน่
สบายดี
เลย มาเบิดขบวนการอย่าโยกกันลังเด้อลูกเด้อให้น้องนอนอีกนี่เสียงอีแซวอยู่น้องตื่นแน่วะเนาะ เฮ้ยอยากขี่รถบ่ อยากขี่รถบ่ลูกบ่ วินอยากขี่รถบ่ วินอยากขี่รถบ่ เออ ให้เบิ่งไอ้ตาบ่นะเบิ่งไอ้ตากินนมบ่ เจ้าอยากกินบ่ลูกเจ้าอยากกินจุบ่ป้าลุงเอ้ย ป้าลุงน้องวินโดนแม่ทิ่มแล้วอยู่น้ำปลาเตอร์หนึ่งมื้อ บอกดู บอกป้าลุงดู บอก ป้าเตอร์เอาลานเด้อมื้อนี้เด้อมาอยู่เฮือนแม่น้องเชอจ้ะ เอาลานพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะลมห่วยห่วยมาเลย เนาะมื้อนี้ฝนบ่ได้ตกพี่น้องเอ้ย
ยังมัน
ทางกับใครแน่อยากแห้งแน่น่ะอยากหมั่งแน่บ่ได้ตกแต่กะแดดเนาะอันแต่กะบ่แดด บดบดแน่ ฉีดบดบดมื้อนี้กะทางกะแห้งไปมากกะใครแน่กะฝนบ่ตกอีกเนาะเอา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 ป้าลุงเอ้ยเบิ่งแน่ เบิ่งแน่ป้าลุงเอ้ย เบิ่งแน่ลานนะป้าลุง <laughs> เอ้ยคนกี่ไห้นี่ บ่ คนกี่ไห้นี่น้องเชื่อเบิ่งแน่กินบ่ได้บ่นมน่ะ ย่างเอาไว้ไว้ดูคำกินบ่เด้อไว้ตู้เด้อ อาลาป้าลุงหน่อยสบายดีป้าลุงหน่อยลูก
สบายดี
สบายดี
ส่งมาตู้เสียง
รำได้เห็ดเปียกว่ะ
สบายดี
โอ้ยสิลาป้าลุงแล้วเอาน้องวินไปนอนอีกก่อนเด้อป้าลุงเนาะ
ตัวน้อย
เสียดานไปนอนอีกก่อนพี่น้องเอ้ย
แม่แม่คนนี้หน่อยแบบใส่ทองอ่ะ
คนน้อยใส่ทองว่ะใส่ทองว่ะนี่
ใส่ทอง
เอ้ยจ้ะ นะลูกเนาะ ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะเอาน้องวินเพิ่นไปนอนอีกก่อนอยากนอนอีกแล้วเนาะ ให้นอนบ่เต็มตาเพิ่นโอ้ย ยังอยากให้ยังหน้าบูดอยู่ ฮะ
เออ
เออสบายดีเด้อพี่น้องเด้อพอกันดีคลิปหน้าเนาะคลิปนี้
เอามาเจได้น่ะ ป้าเอามาเจได้นี่นะ
เอาลูกเอาหลานอยู่เพื่อนแม่น้องเชอไปเอาน้องวินเพิ่นนอนอีกก่อนเด้อเนาะ
เอามาเจได้นี่นะ
สบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะไปแล้วพอกันดีคลิปหน้าบ๊ายบายลูกอะทุจ้า ทุจ้าเด้อป้าลุงเด้อทุจ้า ไอวินไปแล้วจ้ะ สบายดี